นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต สอง อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากเทศบาลตำบลบวกค้าง ว่าลำเหมืองในพื้นที่บ้านแม่แต หมู่ ห้า มีเศษวัชพืชขึ้นขวางทางน้ำเป็นจำนวนมาก ทำให้น้ำไหลไม่สะดวก จึงได้ประสานขอความช่วยเหลือผ่านมายังสจ.ปูน เพื่อเร่งแก้ไขปัญหาให้ประชาชนในพื้นที่ นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงอนุมัติเครื่องจักร พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน เข้าทำการขุดลอกลำน้ำในพื้นที่ดังกล่าว เพื่อเปิดทางน้ำและกำจัดวัชพืช ตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต สอง อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
ผมในนาม ผู้ใหญ่บ้านของแม่เตนะครับหมู่ที่ห้าตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้หลวงพาดนะครับ ขอขอบคุณท่านนายกอบจจังหวัดเชียงใหม่นะครับครับสจปูนนะครับที่นำรถ แมคโครมาช่วย ขุดลำน้ำสาธารณะของ บ้านแม่เตเขานะครับซึ่งเป็นความจำเป็นของบ้านแม่เตแท้ๆนะครับที่จะ ขุดลอกลำเหมืองให้ใจกับการเกษตรเนี่ยนาก็ดีนะครับขอขอบคุณทางงาน อบจจังหวัดเชียงใหม่นักๆครับแล้วก็สจปูนด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับ
หลังจากที่ได้รับเรื่องจากทางเทศบาลตำบลบกค้างนะคะ เกี่ยวกับปัญหาที่มีวัชพืชขวางลำเหมืองในเขตพื้นที่ของหมู่ห้าบ้านแม่แตนะคะ ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้นำเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาดำเนินการขุดลอกบริเวณหมู่ห้าบ้านแม่แตตำบลบกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ หลังจากที่ได้ขุดลอกแล้วก็จะทำให้ลำน้ำมีความใสสะอาดมากขึ้น และเพื่อกำจัดเศษวัชพืชที่ทำให้ลำน้ำตื้นเขิน และจะทำให้น้ำไหลเดินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐกิตตาพ่วงตรงนะคะ หรือสจปูน ต้องขอเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลบวกค้าง ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้เล็งเห็นถึงความต้องการและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และได้ส่งเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาดำเนินการขุดลอกให้ในครั้งนี้ค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ